Momotaro Kohaku Nisai 33 เซน female นะครับ ก็ตัวนี้พร้อมมากนะครับ งานCNA TKG เชียงใหม่มาโชว์ค่อยโชว์นะครับ ก็ลง 35 บุโคฮากุตัวนี้ก็เป็นปลาที่เป็นโกซันเกะนะครับ 35 บุที่ดีที่สุด ในสต็อกผมแล้วนะครับ ก็ ลายเขาสวยมากนะครับ ลายแบบ 3 ตอนนะครับ typical ก็จริงนะ แต่ว่าไอตอนแรกเนี่ยมี บากขึ้นมานะครับ แล้วก็เป็นบากที่แบบ ลงตัวมากนะครับ คมมากลงตัว แล้วก็มีชิ้นหนึ่งโปะด้านข้างนะครับ สีเสือพร้อมนะครับ แล้วก็ยังเป็นปลาที่ประกวดต่อได้เรื่อยๆนะครับ ลายเขาแข็งมาก คุณภาพเขาก็แข็งนะครับ ปลาถุงเนี่ยเล่นยาวๆเลยนะครับ คมจริงๆนะครับ ด้านนี้ ลาย ประกวด คมกริบเลยนะครับ ด้านนี้ก็4ตอนฮะ3 3 ถึง 4นะครับ แล้วแต่คนจะนับ ด้านนี้ก็นี่เป็น ลายตรงนี้เนี่ยยูนิคดีนะครับ ขาวเสียบจากข้างล่างขึ้นมาข้างบน 33 เส้น ลง 35 บุโคกุงานเชียงใหม่นะครับ งานเชียงใหม่ปีนี้ก็เป็นงานมาชัวร์นะครับ ไซส์ที่จะลุ้น grand ได้เนี่ยก็จะเป็นไซส์ 75 บุ 70 75 นะครับ ซึ่งก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับของงานเชียงใหม่ ตรงนี้ก็ใครที่หาปลาลุ้น baby นะครับ งานเชียงใหม่ก็ ตัวนี้แหละครับ ดีที่สุดนะครับ พร้อมที่สุดในสต็อกผมแล้วนะครับ เท่าที่ผมจะมี สวยงามมาก คมกริบเลยนะครับ เป็นนิไซดองนะครับ สีมันก็จะ พร้อมดีนะครับ เพราะว่ามันโตช้านะครับ อยู่ในบ่อเล็กๆนะครับ คอนมาเรื่อยๆ หัวก็สวยนะครับ ทรงหัวสวยยาวนะครับ หลังก็พอมีกลมๆตึงๆนะครับ ก็ยังเป็นปลาทาเดกอยอยู่ด้วยนะครับ ตัวนี้ <coughs> ลายตัวนี้มันไม่ได้ลึกมากเท่าไหร่ สังเกตดูข้างตัวฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ ไม่เกินเส้นประสาทข้างตัวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ เวลาขึ้นไซส์ใหญ่ลายมันอาจจะดูลอยนิดนึงนะครับ แต่ฝั่งนี้ลงลึกหน่อยนะครับ ปริมาณแดงปริมาณขาวก็กำลังดีนะครับ ประกวดไซส์นี้ ครับ ก็สู้เอ็มที่ครับ Momotaro Kohaku 33 เซน female ลง 35 บุครับ